กินช่วงเวลาไหนนะครับ ช่วยผอมไวขึ้นสุดๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับสามารถลองปรับตัวเองนะครับ กินตามช่วงเวลาที่ผมบอกนี้ได้เนี่ยมันจะช่วยเร่งในการเผาผลาญไขมันทำให้น้ำหนักลดลงเนี่ย5-10 โลได้เลยนะครับภายใน 1-2 เดือนนะครับ ลองทำตามดูนะครับ มีช่วงไหนบ้าง ช่วงแรกนะครับ มื้อเช้านะครับ อยู่ระหว่าง 6 โมงถึง 9 โมงเช้าตัวนี้นะครับ มื้อนี้นะครับเพื่อนๆจัดหนักไปได้เลยนะครับ ส่วนปกติเนี่ยที่ผมทานนะจะเป็นพวกไข่พวกโปรตีนและพวกผักเป็นหลักเลยนะก็จะมีข้าวประมาณสัก1ทัพพีนะครับเนาะหลังจากนั้นนะครับช่วงตั้งแต่9โมงเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงเนี่ยครับช่วงนี้นะครับเน้นน้ำเปล่าเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากให้มีอะไรเข้าไปส่งผลให้ฮอร์โมนอินซูลินออกมาทำงาน มันมีโอกาสที่จะเก็บสะสมไขมันเข้าไปเป็นร่างกายในเราได้นะครับในนั้นเนี่ยระหว่างมื้อเที่ยงเนี่ยให้นับตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงไม่เกินบ่ายโมงนะครับตัวนี้เน้นโปรตีนเป็นหลักเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่พวกผักนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยบ่ายโมงจนถึง4โมงเย็นตัวนี้ครับเป็นช่วงที่งดอีกนะครับงดให้ได้นะครับน้ำเปล่านะครับแต่ถ้าใครติดกาแฟเนี่ยสามารถทานกาแฟดำที่ไม่ใส่น้ำตาลได้เลยนะครับเนาะชงจืดนะ พอมามื้อเย็นนะครับผมให้เวลาช่วงระหว่าง4โมงเย็นจนถึง6โมงเย็นนะครับช่วงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถลดข้าวแป้งน้ำตาลลงนะครับแล้วก็เน้นโปรตีนที่มันเป็นพวกเนื้อขาวเช่นเนื้อปลาเนื้อไก่ไข่กุ้งเต้าหู้ เน้นผักใบนะครับผักใบเขียวนะครับช่วงนี้เองนะครับมันจะช่วยลดการสะสมไขมันเพิ่มขึ้นมาได้นะครับถ้าเพื่อนๆสามารถปรับการกินอยู่ในช่วงเวลาต่างๆพวกนี้ได้เนี่ยร่างกายนะครับมันจะมีการเผาผลาญที่เป็นระดับของมันนะครับเป็นระยะของมันลดไขมันนะครับน้ำหนักลงง่ายขึ้นนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้ากลัวพลาดเนี่ยนะผมก็ใช้โปรตีนนะครับที่มันเป็น meal replacement เนี่ยครับช่วยในช่วงมื้อเช้ากับมื้อเย็นนะครับผมมีเมนูกินตามง่ายๆนะครับ ช่วยลดน้ำหนัก 5-10 โลได้เลยนะครับเพื่อนท่านใดสนใจเนี่ยพิมพ์สนใจเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ